ใครสนใจบัญชีเงินฝากประจำเงินตราต่างประเทศให้อัตราดอกเบี้ยสูงนะครับกับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD จากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับด้วยแคมเปญฝาก หก เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝาก สาม เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสามารถที่จะเลือกเปิดนะครับได้ทั้ง ห้าสิบ สาขาเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ห้าสิบ สาขานั้นมีอะไรบ้างนะครับกับแคมเปญนี้เปิดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหา ตัวบัญชีเงินฝากนะครับเงินตราต่างประเทศนะครับสกุลเงิน USD จากธนาคารกรุงศรีนะครับแคมเปญนี้นะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง บัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD ประเภท สาม เดือนและ หก เดือนธนาคารจะให้เปิดเฉพาะ ห้าสิบ สาขาที่เข้าร่วมรายการตามที่ธนาคารได้กำหนดไว้นะครับโดยมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้สำหรับบุคคลธรรมดาและเปิดบัญชีได้เฉพาะสกุลเงิน USD เท่านั้นจำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและครั้งถัดไปขั้นต่ำ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้งเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับธนาคารจะโอนเงินดอกเบี้ยหลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้นเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นนะครับให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิม โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้นกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดเงินฝากนะครับโดยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกินหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยและผู้ฝากนะครับเงินจะได้รับเงินต้นคืนเท่านั้น หากเป็นการถอนเงินฝากที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณในอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝาก นั้นนะครับตามจำนวนวันที่ฝากจริงนะครับและผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ข้างต้นหลังจากหักดอกเบี้ยนะครับรวมหักภาษีหน้าที่จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้นทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวนะครับได้จากกรมสรรพากรการปิดบัญชีต้องทำที่ที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้นเงื่อนไขอื่นเป็นไปตามประกาศของธนาคารเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีบัญชีไหนบ้างที่เปิดบัญชีได้นะครับ หนึ่ง สาขาถนนบางนาตราดนะครับเซ็นทรัลซิตี้ สอง สาขาเมกะบางนาเมกะบางนานะครับ สาม สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา สี่ สาขาเดอะ พรอมานาดนะครับ เดอะพรอมานาด ห้า สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ หก สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สอง เจ็ด สาขาสำนักเพลินจิต แปด สาขาออลซีซั่นเพรส เก้า สาขาสยามพารากอน สิบ สาขาเพลินจิตทาวเวอร์ สิบเอ็ด สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ สิบสอง สาขาเอ็กชแนนทาวเวอร์ สิบสาม สาขาถนนบรมราชชนนีปิ่นเกล้า สิบสี่ สาขาไอคอนสยามสมาร์ท สิบห้า สาขาวงเวียนใหญ่ สิบหก สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตสมาร์ท สิบเจ็ด สาขาเดอะมอลล์งามวงวานสมาร์ท สิบแปด สาขาเอ็มควอเทียร์ สิบเก้า สาขาทองหล่ออาคารวสุ ยี่สิบ สาขาเจอเวนิวทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด สาขาราชวงศ์ ยี่สิบสอง สาขาคิวเฮาส์ลุมพินี ยี่สิบสาม สำนักพระรามที่สาม ยี่สิบสี่ สาขามุกดาหาร ยี่สิบห้า สาขาหนองคาย ยี่สิบหก สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ยี่สิบเจ็ด สาขาหัวหิน ยี่สิบแปด สาขาบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ ยี่สิบเก้า สาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ สามสิบ สาขาเดอะมอลล์นครราชสีมา สามสิบเอ็ด สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย เฟสติวัลสมุยนะ สามสิบสอง สาขาเชิงทะเลภูเก็ต สามสิบสาม สาขาไซยวนราวัย สามสิบสี่ สาขาห้าแยกฉลองภูเก็ต สามสิบห้า สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต สามสิบหก สาขาป่าครอกภูเก็ต สามสิบเจ็ด สาขาป่าตอง สามสิบแปด สาขาภูเก็ต สามสิบเก้า สาขาอ่าวนางกระบี่ สี่สิบ สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ สี่สิบเอ็ด สาขาสี่แยกสนามบินเชียงใหม่ สี่สิบสอง สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช สี่สิบสาม สาขาพัทยา สี่สิบสี่ สาขาถนนพัทยาใต้ สี่สิบห้า สาขาหาดจอมเทียน โค้งดงตาล สี่สิบหก สาขาซอยเขาตาโลพัทยา สี่สิบเจ็ด สาขาบิ๊กซีสัตหีบ สี่สิบแปด สาขาบิ๊กซีพัทยากลาง สี่สิบเก้า สาขาตลาดนาเกลือซอย สิบ เอ็ด ห้าสิบ นะสาขาสุดท้ายสาขากรุงเทพ ต้นสนนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของสาขาที่สามารถเปิดบัญชีได้กับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยามาณที่นี้ด้วยสามารถโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดสอง ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วห้ามมันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ